ถามได้ยังไงเนี่ยแพ้เหรอแพ้มาข้อนี้เหรอ
ง่ายกว่า
QA หมอศัลย์ตอบไวนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ อุปกรณ์ที่เล็กที่สุดใน OR มีชื่อว่าอะไร
ไหม
จริงๆคือเข็มเย็บอะ
คืออะไรโห
โอ้ ตอบไหม
ไม่เอา
Micro Surgical
คำถามไม่มีคุณภาพ
ข้อที่สองนะคะ ร่างกายของมนุษย์เนี่ยมีกระดูกทั้งหมดกี่ชิ้น
206 ชิ้น
200
ถูกต้องค่ะ โอเค ข้อที่สามนะคะ กล้ามเนื้ออะไรที่ทำให้เรายิ้ม
C major
ไซโกมาโต เมเจอร์
Zygomaticus major Zygomaticus minor Risorius muscle อะไร อันนี้มีอะไร มีอันเดียว ไม่ครบจ้า
ใช่มือสั่น แล้วมือสั่นบ้าง
ไม่ครบจ้า
ใช่มีหลายอันเลย
มีหลายอันจ้า
ซีเมต
ข้อต่อไปนะคะ ชั้นของผิวหนังมีกี่ชั้น
ห้าชั้นค่ะ
ห้าชั้นครับ
คือในเฉลยมันมีสามชั้น
อ๋อผิวหนังหนังแท้หนังกำพร้า
ได้ไงอ่ะ
epidermis dermis แล้วก็ sub อะไรอ่ะ
สับคิว
Subcutaneous หรอ ไม่เอา
ต้องห้าเหรอ
ห้าคือเป็นห้าของชั้น epidermis epidermis มีห้าชั้น
ข้อต่อไปนะคะ ผิวหนังของคนเราหนาบางที่สุดตรงไหน
โอเค ผิวหนังที่บางที่สุดก็คือตรงบริเวณหนังตาส่วนผิวหนังที่หนาที่สุดก็คือฝ่ามือและฝ่าเท้าค่ะ
ใต้ตา
ถูกต้องค่ะ
เอ๊
ถูกแล้ว
ข้อต่อไปค่ะศัลยกรรมดึงหน้า facelift ส่วนมากทำในชั้นไหนของใบหน้า
กระแมน
โอ้โห ถามได้ยังไงเนี่ยแพ้เหรอแพ้มาข้อนี้เหรอ
ง่ายกว่า
โอเค ข้อสุดท้ายนะคะ ภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงจากหนังตาตกเรียกว่าอะไร
อืม เว็บ
Blepharoptosis ชนะใช่ไหมยังไม่ได้สรุปคะแนน
หมดแล้วเหรอ
แต่เย่ก็เย่
สัมภาษณ์ AI ค่ะ